เลี้ยงควายเหมือนเดิมค่ะ ที่นี่บุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวจะเอาควายเข้าร่มก่อนค่ะ โพดำเขาร้อน ว่าทำไมเขาเดินมาหา เขาอยากให้สมัยช่วยเขา เด็กบารมีเอาเข้าร่มนะ เด็กโพดำไปนู่นแล้ว โพดำตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ น้องไปนู่นเลย ไปร่มแล้วไป โพดำ เลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กเขาก็ไปแล้ว น้องไป ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ โพดำ สมัยตั้งชื่อเขาว่าโพดำ ดูตาเขา ดูตา โอ้ บารมี พี่โพดำก็เป็นตัวผู้ น้องก็โอ้โห ตายแล้ว ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ค่ะ ไปเร็ว ไปช่วยชีวิตก่อน ปีใหม่อยู่นู่น แม่ใหญ่อยู่นู่น เอาเขาเข้าร่ม เขาจะเดินมาหาสมัยพรหมนัส ควายบ้านแม่คะ ของสมัยพรหมนัสก็มีหนึ่งตัวค่ะ บารมี เลี้ยงเขา เคยเลี้ยงเขา เขาจะเชื่อง ถ้าเขาวิ่งเอาเขาไม่อยู่นะคะเพื่อนๆ เขาตัวใหญ่ ใหญ่มาก อ้วนตุ๊ปุ๊ เด็กโพดำมาแล้ว น้องตามมา เราจะรู้เวลาสมัยเรียกชื่อเขา ตั้งชื่อให้เขา เขาจำชื่อเขาได้ ตรงนี้พอไหม ตรงนี้ร่มละ ไป อยู่ร่ม เดี๋ยวจะกลับมามัดน้องเขา หมายจะมัดรอบต้นไม้นี่ค่ะ แม่ใหญ่อยู่ร่มแล้วมั้ง แม่ใหญ่อยู่ร่มแล้วค่ะ อยู่ฝั่งนู้นเดินไปร่ม นี่แม่ใหญ่ค่ะ แม่ใหญ่เขาอยู่ฝั่งนี้ มีร่มพอดี ต้องมีร่มให้เขา ร่มเงา นี่ก็ต้นพฤกษ์ของนาสมัยพรหมนัสค่ะ เป็นร่มเงาให้วัวควาย เดินมาหาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนี่ เด็กชายปีใหม่เหรอ น้องหล่อ โอ้ ปีใหม่ค้ำคูณ ค้ำคูณ เขาชอบวิ่งมาหา ตั้งชื่อเขา เขาจำได้ค่ะ เด็กชายปีใหม่ค้ำคูณ ค้ำคูณครับผม น่ารักไหมคะ น่ารักนะ ไปเลย เดี๋ยวไปผูกที่โพดำก่อน